ข้อ 31 พระมหากษัตริย์พระองค์ใดได้ทรงตั้งศาลทรัพย์เชลยขึ้น เพื่อพิจารณาการริบทรัพย์จากประเทศที่แพ้สงคราม ข้อ 1 รัชกาลที่ 4 ข้อ 2 รัชกาลที่ 5 ข้อ 3 รัชกาลที่ 6 ข้อ 4 รัชกาลที่ 7 อ่ะ เขาถามถูกไหมว่า พระมหากษัตริย์พระองค์ใดได้ทรงตั้งศาลทรัพย์เชลยขึ้นถูกไหม เพื่อ ริบทรัพย์สินจากประเทศที่แพ้สงคราม เราก็เริ่มดูเลยว่าข้อนี้ประเทศรัชกาล เริ่มขึ้นที่รัชกาลที่เท่าไหร่ คำตอบของข้อนี้คือมันเป็นอาศัยความจำนิดนึงนะว่าศาลทรัพย์เชลยเนี่ยถูกตั้งขึ้นเมื่อสมัยรัชกาลที่ 6 นั่นเองฉันข้อที่ตอบข้อ 3 นะเกิดขึ้นเมื่อสมัยสงครามโลกเกิดขึ้นนั่นเองเพราะว่าในสมัยสงครามโลกเนี่ยเรามีการแบ่งพรรคแบ่งพวกชัดเจนถูกปะมันก็เลยมีปัญหาเรื่องของการที่ฝ่ายไหนเป็นฝ่ายชนะฝ่ายไหนเป็นฝ่ายแพ้ก็ต้องมีการชดเชยกันไปตามที่ตกลงไว้นั่นเองเพราะฉะนั้นถามว่าศาลทรัพย์เชลยเกิดขึ้นในรัชกาลที่อะไหรต้องตอบรัชกาลที่ 6 นะคะ